ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกนิษฐาโคสิริอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ผมชื่อเด็กชายสมพงษ์ คำศิลา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
ผมชื่อเด็กชายอดิศักดิ์ กิมมาตา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
หนูชื่อเด็กหญิงอารยาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐมนต์ แสงวีรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณภา ชาปัญญาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอฐานเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ จุดประสงค์ของฐานเทคโนโลยีสารสนเทศ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อเป็นแหล่งค้นคว้าหาข้อมูลให้แก่ครูและนักเรียนค่ะ สอง เพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน สาม เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ กิจกรรมประจำฐานเทคโนโลยีสารสนเทศการรักการอ่านค่ะ ได้แก่ หนึ่ง การอ่านปุ๊บรับปั๊บปั๊บค่ะ สอง การเล่านิทานหรรษา สาม การทำที่คั่นหนังสือค่ะ สอง กิจกรรมของฐานเทคโนโลยีได้แก่ หนึ่ง การเล่านิทานจากโปรแกรม CapCut ค่ะ สอง การค้นคว้าหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตค่ะ
เกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับห้องสมุดได้แก่ มารยาทในการใช้ห้องสมุดและการจัดกิจกรรมในห้องสมุด
ความรู้ที่ได้จากฐานเทคโนโลยีสารสนเทศ หนึ่ง ความรู้ที่ได้จากหนังสือและอินเทอร์เน็ต สอง ได้ทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์
อันนี้เป็นมุมหนังสืออ้างอิงค่ะ เดินถัดไปนิดหน่อยจะเป็นมุมพระเทพค่ะ
เดินตาม
อันนี้เป็นมุมหนังสือค่ะ มีตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ อันนี้เป็นคู่มือเตรียมสอบค่ะ หนังสืออาเซียนค่ะ สื่อโสตทัศน์ค่ะ ที่เล่านิทานจากหุ่นมือค่ะ หนังสือสำหรับเด็กค่ะ อันนี้เป็นศูนย์สื่ออนุบาลค่ะ มุมอินเทอร์เน็ตค่ะ ห้องสมุดของเราเปิดให้ใช้บริการตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เด็กหญิงอารยา สวิโรจน์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐมนต์ สวิโรจน์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณภาชาปัญญาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับฐานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ จุดประสงค์ของฐานเทคโนโลยีสารสนเทศ หนึ่ง เพื่อเป็นแหล่งค้นคว้าหาข้อมูลให้แก่คุณครูและนักเรียนค่ะ สอง เพื่อสร้างนิสัยรักการอ่าน สาม เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ หนึ่ง กิจกรรมการรักการอ่านค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ที่ มีตั้งแต่ ศูนย์ จนถึงเก้าศูนย์ค่ะ อันนี้เป็นคู่มือเตรียมสอบค่ะ หนังสืออาเซียนค่ะ สื่อโสตทัศน์ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นที่เล่านิทานจากเปลือกมืดค่ะ อันนี้เป็นศูนย์สื่ออนุบาลค่ะ มีหนังสือสำหรับเด็กเกมค่ะ ส่วนตรงนี้เป็น มุมใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ